ค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอีกเมนูหนึ่งของช่วงครัวแคมป์นะคะ เรามาแนะนำเมนูช่วงครัวแคมป์กันที่บ้านคา จังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นสถานที่ชื่อมาดามโฮมนะคะ ก็คือในส่วนตรงนี้เมนูมื้อแรกของเราอ่ะ เราจะทำเป็นต้มข่าไก่ เป็นเมนูมื้อกลางวันนะคะ ที่เรามาถึง วันนี้เราก็มีส่วนผสมที่เราเตรียมมาก็คือเป็น เอ่อเครื่องต้มข่า เห็ดแล้วก็ไก่เราใช้เป็นปีกปีกบนนะคะ มันจะต้มง่ายแล้วก็อร่อย แล้วก็เป็นกะทิ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เราติดตามนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต้มข่าลงไป ก็คือเครื่องต้มยำเนี่ยแหละค่ะเพื่อนแต่เราเน้นที่ข่าเยอะหน่อย แล้วก็ เราจะใส่กะทิไปตอนน้ำเดือด ก็คือ เพื่อนๆชอบเข้มข้นมากๆ เพื่อนๆก็ใส่กะทิเยอะหน่อย ค่ะ เราใช้เป็น สองร้อยห้าสิบซีซีนะคะ เราใส่หมดเลย สองร้อยห้าสิบซีซี หนึ่งกล่อง ตัวนี้เพื่อนๆใช้เป็นกะทิ กะทิสดนะคะ อย่ามีพวกกลิ่นดอกไม้กลิ่นอะไรที่เอาแบบทำขนมยังไงไม่ได้นะคะ ต้องเป็นกะทิสำหรับทำต้มข่าไก่โดยเฉพาะหรือว่าแกงโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกนิดนึง เรามาปรุงรสกัน ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ น้ำกะทิของเราก็เดือดแล้ว เราพร้อมที่จะเอาไก่ลงไปนะคะ เพื่อนๆคะ ต้องให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เราถึงจะใส่เป็นเนื้อสัตว์ลงไปได้ เพราะว่ามันจะไม่คาว นะคะ ใส่เป็นปีกไก่ลงไปเลย ให้น้ำเดือด หรี่ไฟนิดนึงก็ได้ค่ะ การกระเด็นกระดอนเรากลัวกระเด็นเราก็หรี่ไฟ หรือกันมันจะเดือดฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยว ใส่ไก่ไปแล้วเราก็เร่งไฟ เร่งไฟแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมันเดือด เราค่อยปรุงรส ค่ะ ตอนนี้เราใส่ไก่ไปแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันว่า จะใส่เครื่องปรุงเท่าไหร่ เครื่องปรุงนะคะ เราใส่ไปเนี่ยเราต้องตวงนะ เอาแค่หนึ่งช้อนก็พอ นะคะ เพราะเดี๋ยวเรามีน้ำตาลกับน้ำปลาอีก คือต้มข่าไก่เนี่ยจะแตกต่างจากต้มยำ เพื่อนๆหรี่ไฟนิดนึงนะคะ ค่ะ จะแตกต่างจากต้มยำนิดนึงก็คือเขาจะมีรสหวาน มากกว่า มากกว่ารสอื่นก็คือออกหวานหวานนิดนึง ตาลเกล็ดใหญ่จะเทยาก ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราปรุงน้ำปลานิดนึง โอเค เห็ดนะคะเดี๋ยวเรา ใส่ หลังจากที่น้ำเดือดปุดๆอีกรอบนึงเราใส่เห็ดเนี่ยแล้วเดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟ โอเค ค่ะเราใส่เห็ดตามนะคะพอใกล้จะยกลงแล้วเราก็ใส่เห็ด ให้เดือดอีกรอบหนึ่ง ค่ะเพื่อนๆเราก็ได้เป็นเมนูต้มข่าไก่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟ ใส่ชาม แล้วเดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่งรอติดตามนะคะ ค่ะอันนี้เป็นเมนูที่สองนะคะของช่วงครัวแคมป์นะคะวันนี้ที่เราจะมาทานกับต้มข่าไก่ของเรากับข้าวสวยร้อนๆนะคะก็มีเป็นทอดมัน อันนี้เป็นทอดมันที่เราซื้อทอดมันสำเร็จมาเป็นทอดมันปลานะคะ จากตามห้างสรรพสินค้าทั้งหลายที่มีขายเราซื้อมา เป็นเป็นถุงเราจะใส่เพิ่มไปก็มีไข่ ค่ะแล้วก็ผัก ที่จะ ทอดเพื่อให้มีความหอม แล้วก็จะมาปรุงรสกันนะคะว่า ทอดมันรสชาติที่ดีเนี่ยจะออกมาให้เราชวนน่ากินแก้มกับต้มข่าไก่เนี่ยออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะคะ เราก็เอาไข่ใส่ไปกับทอดมันนะคะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เพิ่ม อันนี้เป็นผงนัวนะคะเพิ่มไป เป็นอูมามิเพิ่มไปนิดหน่อย ไม่ต้องใส่ผงเป็นผงปรุงรสนะคะมันจะทำให้เราทอดแล้วติดกระทะ ไข่เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเอ่อนุ่ม ของตัวทอดมันแล้วก็ฟู ค่ะ แล้วก็เราก็เติมน้ำปลานิดนึง เพื่อให้มีรสชาติขึ้นมาเพราะเราต้องทานกับของจืด นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งเตา ตั้งกระทะ แล้วลงทอดกัน โอ้เวลาคน นึกว่าห่อหมกนี่เราทำเป็นห่อหมกก็ได้ค่ะเราก็เอาใบผักที่เราเพิ่มความหอมนะคะ เอาลงไปทอดก่อน เพื่อระวังนะคะมันจะกระเด็นกระดอน พอดีมันมีเม็ดฝนลงมาที่กระทะ ละอองเม็ดฝนลงกระทะก็เลยกระเด็น ค่ะวันนี้นะคะเราทอดเพื่อ เวลาเราทานกับทอดมันปลาเนี่ยเราแต่งในชามเนี่ยมันจะเพิ่มความหอม บางคนเขาก็ทานนะคะเป็นสมุนไพร ค่ะน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็เอา ทอดมันลงไปนะคะ เพื่อนๆเกลี่ยให้มันแบนนิดนึงเดี๋ยวมันจะสุกช้า เอาชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะคะพอคำ พอแบบกำลังดีอ่ะ บางคนชอบชิ้นใหญ่ก็ต้องมานั่งหั่นอีก นะคะมันจะฟูน่าทาน ค่ะแล้วเพื่อนๆเวลาเอาลงทอดเนี่ยเพื่อนๆทอดทีละประมาณสี่ห้าชิ้นก็พอ ไม่ต้องแบบใส่ไปเยอะนะคะ เนี่ยพอไฟแรงแล้วมันก็จะเหม็นมันไหม้ หรี่ไฟนิดนึงนะคะ เหลืองแล้ว หน้าตาน่าทานมากเลย ค่ะเพื่อนๆเมนูทอดมันปลาของเราที่จะมาทานกับต้มข่าไก่เมนูที่สองเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะออกมาหน้าตาน่าทานขนาดไหน เพื่อนๆดูเลย พ่อบ้านถ่ายให้ก็คือหอมไปทั่วร้านเลยค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันค่ะ ค่ะเราก็เดินทางมาถึงเมนูมื้อค่ำของเรายามค่ำคืนคืนนี้แล้วนะคะบานไม่รู้โรยออนทัวร์ก็คือวันนี้เราเตรียมเป็น ปิ้งย่าง เราเตรียมเตาย่างมาเราเป็นเมนูหมูคอหมูย่างกับ เนื้อย่างเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแซ่บๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าที่เราเอาลงย่างเนี่ย ความน่ากินหรือว่าความสุกพอดีของเราอะออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนี่นะคะ เราเตรียมน้ำจิ้มแซ่บๆของเราไว้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูนะคะว่าออกมาหน้าตาน่าทานขนาดไหน ไปค่ะเพื่อนๆ อันนี้เนื้อย่างกับคอหมูเราก็ลงเตาแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เราเป็นเมนูง่ายๆเพราะว่า เราช่องบาร์ไม่รู้โรยออนทัวร์เนี่ยเราทำอาหารทานเอง เราก็เลยดัดแปลงเมนูหรือว่าอยากทำอะไรที่แบบกินง่ายๆแล้วก็ ทำเป็น มาฝากเพื่อนๆเป็นช่วงของครัวแคมป์ ให้เราได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เพื่อนๆที่ ดูหรือว่าอยากให้เราทำเมนูไหนเพิ่มเติมเนี่ย ก็ คอมเมนต์เข้ามาในช่องเราได้นะคะบานไม่รู้โรยออนทัวร์ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าอุ้ยเมนูเนี้ยฉันอยากลองทำดูนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้มีเมนูใหม่ๆของชาวแม่บ้านครัวแคมป์เนี่ย มาแลกเปลี่ยน เออความรู้ความสนุกสนานแล้วก็ ให้พ่อบ้านได้อิ่มในทุกๆมื้อกับเมนูของเรา ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามช่อง มี เพื่อนชาวแคมป์ เป็น เด็กลาน มาอยู่ใกล้ๆก็เลยเอาอาหารหมูตุ๋นให้ไป ก็คือน้องเขาอยู่ในลานอ่ะ กินอิ่มแล้วร้องเลย <laughs> ก็เลย เดี๋ยวยังไงนะคะเรามาดูกันว่าออกมาหน้าตาน่าทานขนาดไหนเดี๋ยวรอมันสุกสักพักนึง ค่ะเมนูคอหมูย่างกับเนื้อย่างวันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราได้มาหน้าตาน่าทานวันนี้น้ำจิ้มเราใช้เป็นพริกขี้หนู เอ่อกระเทียมแล้วก็มะนาวนะคะปรุงรส มาดูกันเลยค่ะนี่ค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะแซ่บๆเลยสวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆชาวบานไม่รู้โรยออนทัวร์ วันนี้นะคะเมนูดริปกาแฟตอนเช้าเนี่ย เราทำเป็นเอ่อแซนด์วิชแฮมชีสนะคะ ที่จะทานกับดริปกาแฟตอนเช้า ส่วนผสมของเราก็จะมีวัตถุดิบก็คือจะมีขนมปังเป็นขนมปังตัดขอบนะคะปกติเราจะใช้แบบขาววันนี้เราใช้เป็นโฮลวีตนะคะแล้วก็แผ่นแฮม แล้วก็ creaming cheese แล้วก็มายองเนสแล้วก็เป็นไข่ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการทำนะคะว่า จะยากง่ายยังไงติดตามค่ะ เราเอาขนมปังที่เราเตรียมไว้นะคะมาอังไฟก่อนอย่าเปิดไฟแรงนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ เพื่อให้มันมีความแข็งขึ้นมานิดนึง เราก็เอาขนมปังที่เราได้นะคะ จุ่มไปที่ไข่ แล้วก็เอาลงไฟอีกรอบหนึ่ง มันก็จะได้เป็น มันจะมีความชุ่มของไข่นะคะเข้าไปอยู่ในตัวขนมปัง เราก็กลับ มันก็จะเหมือนคล้ายๆไข่ดาวอารมณ์คล้ายๆไข่ดาว เหลืองมากน้อยแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ จะออกมานุ่มๆหอมๆ ทีนี้ชีสที่เรามีนะคะเราก็เอาลงมาอุ่นให้มันมีความร้อนแล้วก็ มีความหอมขึ้นมานิดนึง ค่ะ เราจะได้เหมือนแบบ ทำให้มันร้อนไม่ได้ทานสดแล้วทีเดียว ค่ะ นี่คือหน้าตาของเอ่อแซนด์วิชคิปปิ้งชิมนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้ว นี่นะคะชีสแน่นๆอยู่ด้านในแล้วก็แฮม ยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กับช่องบานไม่รู้โรยออนทัวร์ที่เราทำเป็นช่องครัวแคมป์มานำเสนอเพื่อนๆ ในทุกๆคลิปที่เราไป จะเป็นเมนูใดๆบ้าง ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย บ๊ายบาย